ซีรีส์ที่จะทำให้คุณมองกองหลัง ด้วยมุมมองใหม่ที่ลึกกว่าเดิมค่ะ ในทุกยุคของฟุตบอล บทบาทของกองหลังตัวกลางไม่เคยหยุดนิ่งเลยค่ะ พวกเขาเปลี่ยนแปลงไปตามเทรนด์ของเกม ตามยุคของแท็กติก และตามปรัชญาของผู้จัดการทีมในแต่ละช่วงเวลา ถ้าเราย้อนกลับไปในยุค 1950 ถึง 1970 ฟุตบอลในเวลานั้นเต็มไปด้วยการปะทะ การดวลตัวต่อตัว กองหลังต้องเข้าบอลให้หนัก ต้องอ่านจังหวะให้ไว และในระบบคลาสสิกอย่าง 4-4-2 หรือ 5-3-2 เซนเตอร์แบ็กคือคนที่มีหน้าที่หยุดทุกอย่างที่เคลื่อนไหวเข้ามาในเขตโทษ หนึ่งในตำนานยุคนั้นคือ Franz Beckenbauer เขาไม่ใช่แค่กองหลังธรรมดา แต่คือผู้ให้กำเนิดบทบาทใหม่ที่เรียกว่า libero คำว่า libero ในภาษาอิตาลี แปลว่า อิสระ เพราะเขาไม่ได้ยืนแค่ป้องกัน แต่ยังสามารถดันขึ้นไปสร้างเกมรุกได้ด้วย นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคที่กองหลังเริ่มใช้สมองมากกว่าแรง จากนั้นในยุค 1980 ถึง 1990 ฟุตบอลเริ่มมีโครงสร้างแท็กติกที่เข้มข้นขึ้น ทีมอย่าง AC มิลานของอาริโก ซาคิ สร้างแนวรับที่เล่นเป็นระบบกองหลัง 4 คน ขยับพร้อมกันคุมพื้นที่ไม่ไล่ประกบแบบคนต่อคน และนั่นคือยุคทองของแนวรับระดับตำนานอย่าง แฟรงโก บาเรซี เปาโล maldini และอเลสซานโดร คอสตาโคตา พวกเขาไม่ได้แค่ป้องกัน แต่ควบคุมเกมด้วยลายกองหลังที่แม่นยำเหมือนเครื่องจักร ยุคต่อมาในช่วงปี 2000 ฟุตบอลกลายเป็นเกมที่เร็วขึ้นแข่งขันมากขึ้น และเปิดกว้างขึ้นกว่าเดิม กองหลังต้องเผชิญกับกองหน้าที่คล่องกว่า ฉลาดกว่า และเคลื่อนไหวหลากหลายกว่าเดิม นี่คือยุคของกองหลังอย่างริโอ เฟอร์ดินานด์